มางาน
ตรงไงใต้อะ
มหาสงกรานต์ เมืองหน้าด่านนะคะ ก็ แบบนี้
อย่างนี้แหละมันชัดกว่า
ก่อนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะเดี๋ยว นี่ ก็ คนเริ่ม ขนมเบื้อง คนนะขนมเบื้องคนเริ่มทยอยแล้วนะ นี่ค่ะเรากำลังซื้อ
เป็นวุ้นไหมจ๊ะ5 บาท
เอาไป ราคาวัน5 บาทน่ากินมากค่ะ ราคาไข่5 บาทเหมือนกันนะ คุณอยากกินแม่ อยากกินอ่ะ อยากกินอ่ะ
เอา
เอา มีอันนี้บูฮาวายไหมคะ
ค่ะ
เอาอันนี้ค่ะ เอา กี่บาทคะ
แค่20ค่ะ
มาจ่าย เองก็ได้ ขอโทษ แม่ช่วยหน่อย แม่เอาตังค์ให้พี่20 บาท มันน่ารักมากๆเลยอ่ะ
นี่รถมาเร็ว
เป็นงัวน้อยน่ารัก
ตามมาทางนี้ลูกรถมาทางนี้
เป็นงัวน่ารักมาก เอ้ยพี่คะใส่ถุงแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้ทุกงานนะลูก
อ๋อ
แบบนี้ก็ได้ไม่เอาเอาอยากซื้อ
ไม่เอา แบบนี้กี่บาทอะคะ 30 บาท มันน่ารักอะ เป็นงัวด้วย
ได้ทุกแบบไหน
แบบนี้
นั่นแบบนี้มีไหมน้องแบบนี้หมดแล้ว
เอาอันนี้เททิ้งแล้วล้างแล้วเอามาเอานะ ก็ได้แบบนั้นก็ได้ถุงกาแฟก็ได้
ที่แพ้รับยกเข้ามานิดนึงยกตีน ยกเข้ามา
ไม่มีแบบงัวแล้วนะคะ ต้องเป็นกาแฟแบบนี้ อันนี้ที่ใช้ตักน้ำยาดองไหม ลืมปิดฝาเลย ที่ตักยาดอง
เดี๋ยวพี่ย่าต้องซื้อยาไปท่าไม่ไหวเหรอไม่เลยนี่
เปิดอ่ะ
อร่อยอ่ะ
ยาแกเป
เจ็บแผลแล้วบอกมันขึ้น
ดูเขาทำ
ไปดึงเอาในเราเดี๋ยว
ออกไปลูกออกไปออก
อะไรอ่ะ
ก็เก็บร้านไหม
ออกไปลูก
เจอเลยไหม มันเจอนี่อยู่เลย
พี่คะอันนี้อะไรอะคะ
ไม่จ่ายจะรวดเลยเว้ย
อ๋อ
เขาไปทำอะไรวะ
คอยทำอะไร
อัดแก๊ส
อันนี้ไว้ทำอะไรอะคะ
ไม่ชอบค่ะเอาไปชอบ
เอา
ที่บ้านอ่ะ
ไอโชว์
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร พ่อทำอะไร
แม่ตอนในผีก็
อ๋อ
นี่
ไม่ต้องให้ป้าจ่ายไป นี่นะคะ ฉันป้าเอง ตัว
น้องดูก่อนนะคะมันปิดไม่ได้ ดูได้สักนิดหนึ่งก็ติด ดูก่อน นิดนึง
ดูดิ ค่ะ นี่นะคะแล้วก็ได้น้ำมาแล้วค่ะ นี่น่ารักมาก ป๊าถ่ายให้หน่อย
ใช่นี่หลานจะว่าเลยให้เรากินนิดนึง
อย่าบ่น อย่าให้กินอ่ะ แต่ถ่ายเองก่อนแล้วเราไปกินก่อน ได้ยัง อันนั้นก็เอามาแล้วก็ถ่าย มานะคะแล้วก็ ป๊าถ่ายข้างหลังด้วย เดินตามมาเลย
มาสร้างอะไรให้
ดูบรรยากาศไปต่อ เดี๋ยวเอาไปลงยูทูบ
ให้คนนะ
ไม่ต้องอาย
หนาวแมว
ไม่ต้องอาย
ให้ คนเล่แล้ว
ไม่ต้องอาย อย่าไปท้ายแม่ค่ะจ้ะ เดี๋ยวนะคะแพรก็จะถ่ายบรรยากาศร้านขายของนะ
เฉาก๊วย
ว้าว
นะครับ เราอยาก
ว่าจะซื้อของไปให้ยายนะ
นะครับ ก็ลองแวะมา
เล็งไว้ถ้าเกิดมีผ้าถุงว่าจะซื้อผ้าถุงไปให้นะ
กินกันได้
แต่ว่าไม่มีผ้าถุง
บอกว่าอากาศเย็น
น้ำฉี่
ใช่มาก
อากาศเย็นๆก็กินได้นะครับ
ไม่รู้อะไร
เฉาก๊วยเนี่ย
ป๊าถือให้หน่อย
ร้อนในได้นะครับ คือคนจีนเขาบอกว่าเฉาก๊วยเนี่ย
อ๋อไปแล้วนะ
เมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะไปขับของเสียภายในร่างกายออกนะครับ
นี่ร้านขนมจีน
จะไปขับของเสียภายในร่างกายออก
นี่เฉาก๊วย
เพราะฉะนั้น
น้ำวาฟเฟิล
ท่านที่ผ่านไปผ่านมา
แพรกินไม่เคยหมดเลย
ลองมาชิมกันดูนะครับ ว่าเฉาก๊วยแท้นั้นอร่อยจริงหรือเปล่า
แม่แม่
เมื่อท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็ตามนะครับเมื่อท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็ตาม
แม่ แม่กิน นี่ชอบชอบ
คำแรกนะครับ ต้องกินที่เนื้อเฉาก๊วยก่อนเลย
เคยกินบ้านมาเลยอ่ะ
แบบนี้เหรอ
ถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ
แบบนี้แบบนี้
แบบไหนอะแบบสีเขียวอย่างเดียวเหรอ
ให้สังเกตดูนะครับถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นั้น
ชอบแบบนี้อ่ะ
เนื้อจะเหนียวนุ่มนะครับเหนียวนุ่มอร่อย
นี่หนูจะเอานี่
แบบนี้อ่ะ
จะไม่เละหรือแข็งกระด้าง
สีเขียวนี่เนาะ
แล้วแบบนี้ด้วย
เหมือนกับเฉาก๊วยทั่วๆไป
เอาแบบ
นะครับ เราต้องลองกินดูที่เนื้อเฉาก๊วยก่อน
อ๋อ
แค่นี้แหละ
นะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ ยังไม่เคยกินเฉาก๊วยแท้ๆลองมาชิมลอง
70 บาทป้าจ่ายไป 100นี่
ดูว่าเฉาก๊วยแท้เฉาก๊วยชากังราวนั้น อร่อยจริงหรือเปล่านะครับ
น่ากินมากเดี๋ยวเราจะชิม
ถ้าท่านจะกินเฉาก๊วยครั้งต่อไป ก็อย่าลืมนะครับ
ด้วยดีกว่าไหม
เฉาก๊วยชากังราว
สีเขียวว้าว
นะครับชื่อเฉาก๊วยชากังราวนะครับ
อยากให้มา
ตราเพชรนะครับ
อยากให้
ตราเพชร
ป๊าป๊าถ่ายให้
ให้ดูตราเพชร
ป๊าจ่ายตังค์รับเงินมา
รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ
ต่อไปให้ป๊าป๊าถือให้นะคะ แม่ แม่ถือให้หน่อยจะให้ท่านผู้ชมดูเอ้ย แป๊บนึงนะคะป๊าป๊าจับหน่อย นี่ เฮ้ย หอมมากเลย
อย่าชิดเกิน
นี่เลย
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ที่ยังไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วย วันนี้เมื่อท่านมาถึงณที่นี้แล้วนะครับ
อร่อย
แวะมาชิมเฉาก๊วยกันก่อน
เราจะให้หมามากินดู
เฉาก๊วยชากังราวนะครับ
อ่ะ
เป็นเฉาก๊วยแท้นะครับและสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับ
งำเลย อร่อยไหม อร่อยไหม
วันนี้นะครับ เป็นโอกาสดีนะครับเรามีต้นเฉาก๊วยให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ
จัดไป มองไม่เห็น พอ
ว่าเอ๊ะเฉาก๊วยเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
ไปต่อค่ะ
นะครับวันนี้มาแวะดูต้นเฉาก๊วยกัน
น้ำมันร้านอร่อยแล้วนะ
นะครับแล้วก็มาทานเฉาก๊วยอร่อยๆกัน
ดูร้านค่ะดู
สำหรับท่านที่มากันหลายๆคนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม
ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยนะ
นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม
เพราะมันมีเสียงร้าน
ลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง
ที่ขายแบบไว้ เฮ้ยแม่
ว่าเฉาก๊วยแท้นั้น
แม่แม่
อร่อยจริงหรือเปล่า
เขาไม่ร้องเพลงให้เต้นแล้วอ่ะ
นะครับเฉาก๊วยชะอำราวนะครับเป็นเฉาก๊วยแท้
เฮ้ย
นะบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเฉาก๊วยแท้เป็นยังไง
โทษด้วยนะคะเมื่อกี้หมดแล้ว
เฉาก๊วยมีเฉาก๊วยแท้ด้วยเหรอมีเฉาก๊วยเทียมด้วยเหรอ
กินน้ำแป๊บนึง
คือถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับเนื้อจะเหนียวนุ่ม
ว้าโอ้ย โทษอีกครั้งนึงนะ
จะไม่เละหรือแข็งกระด้างนะครับเมื่อท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็แล้วแต่
ซื่อบื้อจริงๆเลย เฮ้ยแม่ หลอดตก
ผมอยากให้ท่าน
แม่หลอดตก
ลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อน
แม่หลอดตก
ทำไมถึงต้องลอง
เอาหมดยังไหมคะ
แม่หลอดตกหลอดตก
ถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้แล้ว เนื้อจะเหนียวนุ่มอร่อยจะแตกต่างกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดที่ท่านเคยกิน
ขอโทษด้วยนะคะที่มือบัง เมื่อกี้น้ำเบี้ยวจี๊ดเลย อ๋อไอ้นู่นนะขายมาแต่ใช่เอ้ย อะไรคุณ ว้าวร้านอะไรเนี่ย ป้าเฉินขนมเมืองพื้นเมือง ว้าว มีน้ำมันด้วยน่ารักมาก กลับเอาไปเลี้ยงแน่ ป๊าป๊าด่าตายเลย แพรนะคะที่เป็นคนชอบแบบ แม่ ขนมนมเนย เป็นเค้กการ์ตูนชอบมากเลยค่ะสมัยก่อนจะ ออกเป็นรูป เป็นดราก้อนบอลนะคะโงกุน วันนั้นไม่รู้จักเหมือนกันเฮ้ยทาโกยากิน่ารักมากเลยครับ ท่านน่ารักจังเลย แม่จ๋า
ใช่ไม่เล่เลยว่าไอ้นี่มันดูเสื้อเราขึ้นปะนี่
แต่ไม่ปื้ม
ปันนี้เลยเรื่องเกงในร้อน
แม่แม่
อืม
แม่ แม่อยากไปเต้นอ่ะพาขึ้นไปตรงนู้นหน่อยดิ ตรงสะพานนะคะเราจะซูมให้ทุกคนดู ซูมไปเลยแบบนี้
มา
แม่บอกว่าดีกว่าไม่ดีเลย แต่ค่ะแต่ก็ขออภัยนะ
แม่ก็แม่มาม่าก็มาม่า
เดินสะพานขึ้นสะพานดิ
มามา ช่วยด้วย เฮ้ยเจ็บขา ว้าว เขาไม่เต้นแล้วอ่ะเดินนังเดืออะไรเมื่อกี้ เขาไม่เต้นแล้วเราจะ
สองเก้าปลันหน่อยก็ลองหันได้เรือ
โอ้ย คอง ไม่เคยคอง จะบ้าตายเคยเห็นนี่
ต้องการก็เล่นอยู่นี่
เห็นไหมเราบอกว่าสงกรานต์เล่นกันที่นี่เนาะ
นี่ก็เล่นอยู่นี่
ว่าแม่ แม่ ที่ออกกำลังกาย ซูมซูมซูม ที่ออกกำลังกายนะคะเราจะไปดิ้งกันดิ่ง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  อยากเล่นอ่ะ อยากเล่นอ่ะ แม่อยากเล่นที่ออกกำลังกายอ่ะ
ไม่เล่น
เฮ้ยเพนกวินเพนกวิน มันจะมีลงตรงนี้นะคะอะไรไปแล้วไป อ้อมนะ ก็ลงไปเลย แล้ว ว้าว เฮ้ยมันอะไรอ่ะมันไม่ใช่เพนกวินปะ ไปดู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  เพนกวินไหมเพนกวินไหม ไม่ใช่เพนกวินหรอก ก็เดิน อันนี้อะไรอ่ะ อะดูดูดูอะดู อะไรของเขาปักเสือเขาได้ ก็มา ที่ออกกำลังกายแล้ว ออกกำลังกายกันเลย โอ้โหมีคนออกน้อยมาก มีคนออกแล้วจะเป็นลมไหมเนี่ย ว้าว ยอดเลย